ข้างนี้นะหวานแล้วเนาะ
ครับ หวานเลยครับแม่บุญถิน เมื่อกี้ปุ๋ยผมหมดก่อนผมได้ครึ่งหนึ่ง
ได้ครึ่งแล้วเนาะ ขอบได้แล้วเนาะ
ครับยังเหลือขอบนี้เดี๋ยว นี่ปุ๋ย โอ้โหแป๊บเดียวนะครับทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ด้วยนะที่ ไปแล้วนะครับฝั่งนี้ ครึ่งหนึ่ง ปุ๋ยหมดก่อนนะ
พากันมาเมื่อไหร่คุณตามเลย
มาเมื่อคืนครับ
กินข้าวยัง
กินมาแล้ว
ใครที่อ้วนๆเหมือนตุ้มตามอะ ที่ไปทำคลิปใคร
อ๋อ
ใคร
บ่าวเสียงเพี้ยว
ฮะ
บ่าวเสียงเพี้ยวเมืองสกลนคร
เหรอเหมือนตุ้มตามเลยนะอ้วนเหมือน
ไปถ่ายพอดีผ่านมา
เหรอเลยแวะไง
ใช่
ไม่ใช่ว่าอยู่นี่ไม่ได้ติดตามเคลื่อนไหวพระเจ้านะติดตามอยู่นะ
ไปเฮาลุย ลุยลุย
ให้หน่อยปุ๋ยหมดเมื่อกี้ ครึ่งหนึ่ง
ข้างๆบอก
ใช่ข้างนี้
ให้พวกไปเอาปุ๋ยไปเลย ปุ๋ยไปเอา ถังใส่ปุ๋ยแล้วก็ไปวาน
ครึ่งหนึ่งไปถึงครึ่ง
ใส่เจ้า
ว่าปุ๋ยต่อเนื่อง
ปุ๋ยหมดก่อนนะครับ
ฮะ โอ้ดีนะ
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ตุ๊กตา
เป็นกระเทย
โจ้ไปช่วยหน่อย
กล้องแล้วมันกัน
ขอแรงผู้ชายไปช่วยยกปุ๋ยหน่อย
สวัสดี
เสร็จแปลงที่5แล้ว ตอนนี้มาแปลงที่4
รวดเร็วมาก
วันนี้เด็ก
งานเร็วมาก
ติดตามคลิปนี้กันนะครับ
พี่แอน ครึ่งหนึ่ง
ตอนนี้แม่บุญถิน
นะครับ
แม่บุญถินกับ
แม่บุญถินชายเดียวเลยนะคะ
เอามาหมดเลยเด้อขอบนี้ก็เอาแล้วเด้อ
ครับผม
แปลงนี้แปลงเล็ก ไม่ต้องไปเพิ่มแล้ว
อีกนิดนึง หว่านไปให้ถึงตัวแม่บุญถินยืนอยู่ครับ ก็เสร็จ โอเคพี่แอน
ปุ๋ยมาแล้ว
กลับมาเลย
ปุ๋ยมาแล้วไปลองนู่นเลยกับตันไปนู่นเลยไปตรงกอไม้อ่ะ
เอาไปไล่ต่อไปเลยครับตรงนี้เสร็จแล้วเหลือ
ไปวิ่งโน้นเลย
กัปตันกำลังยกปุ๋ยมาครับ FC ทุกท่าน
ครับกัปตันกำลังหิ้วมาครับ
ตูมตามยกปุ๋ยมาให้เรานะคะ
ข้าวที่ปลูกที่นี่ก็จะได้เป็นข้าวที่เลี้ยงยูทูบเบอร์นะครับ
ใช่เราจะได้ทานกันทุกคน ทุกช่อง
ช่วยกันปลูกช่วยกันใส่ปุ๋ยนะครับดูแลร่วมกัน
ตอนนี้เสร็จแล้ว4แปลง
ด้วยนะครับติดตามคลิปนี้กันเลยนะครับ
ครบแปดแล้วไม่มีมือกด
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วย
รอทีมงานของคุณลำมานะครับผมรอทีมงานของ
ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะหว่านปุ๋ยนะคะ ในแปลงข้าวนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็แดดออกแล้วนะคะเมื่อกี้ฝนตก ฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เห็นไหมเมื่อเราช่วยกันแป๊บเดียวเสร็จนะครับทุกท่านไม่ได้ถึงชั่วโมงหรอกนะฮะ
มันยังไม่แห้งดีเท่าไหร่
ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละเนี่ย แต่ถ้าทำคนเดียวนะครับครึ่งวันก็ไม่เสร็จวันหนึ่งก็ไม่ วันหนึ่งอย่างน้อยครับ
วันหนึ่งก็ไม่เสร็จ
ครับ อย่างน้อยวันหนึ่งนะครับ ผมลองมาแล้วนะครับของผมก็6 ไร่นี่ผมหว่านอยู่ครึ่งวันนะ
เหรอ
ทีนี้เรามีคนช่วยเราก็เสร็จเร็วครับ
มา
เรามีการวางแผน
ใช้ดึงเอา
ช่วย คนลงไม่ได้ก็คือเดินขอบเอา มันก็จะเหลือแต่ตรงกลางครับ
เพราะว่าเราต้อง โยกย้ายอุปกรณ์ตามไปด้วย
เราช่วยอย่างหนึ่งไม่ได้เราก็ช่วยอีกอย่างหนึ่งได้ครับ
ก็แม่ถินอยู่ไหนเนาะ
อยู่นี่ค่ะ
ใครลงน้ำไม่ได้ให้หว่านตรงคันนาเด้อ ถ้าเท้าใครมีปัญหามีแผลมีอะไร
เอาไปให้แม่ถินเลยให้แม่ถินลงแปลงที่3
ใครลงได้ก็ลงลุยตรงกลางนะครับ โอ้เรามีตุมตามกับแม่ทัพภูมาช่วยนะครับเราก็ได้พักเหนื่อยเนาะ ป้าไทยบ้านนะครับ
ไทยบ้านก็หิ้วอุปกรณ์ให้ ลงไม่ได้
ครับ
แปลงที่เป็นนาก้า
เอาไกลๆแมงทับพลู สุดแรงเลย เอาให้สุดแรง
ครับมีสองหนุ่มมาก็เจอดี
เอาให้สุดแรงนั่นแหละ อย่าไปออมแรง เราต้องการให้มันไปได้ไกลๆนะครับมันจะได้เสร็จเร็วนะครับ โอ้ยเหลืออีก2แปลงก็เสร็จแล้ว
นู่น
ก็เหลือข้างในตะกร้าแล้วก็ตรงนี้หลัง บ้านตาชานนะครับ
บ้านลุง
หลังบ้านตาชาน บ้านตาชาน
พี่เสือจะไปแปลงที่3 แปลงที่3แปลงด้านใน
ตรงตามด้านนู้นลูก
นู่นมีคนไปหวานอยู่ใครก็ไม่รู้
พี่แอนโอเค
กันมาดูด้วยเด้อ
เพราะว่าตรงนี้ครึ่งนึง
แมงทับพลูถ้าหวานแล้วไม่ต้องย้อนมาเด้อ
ตัวไหนหวานแล้วให้ดูแนวกันด้วย
วางบนเลยหวานบนคะนาหวานบนคะนา
อ้อมเลยแมงทับพลูถ้ายังไม่หมด เอาอ้อมกลับมา
เดี๋ยวไปหาพี่เสือก่อนพี่เสือ
ให้มันเหลือแต่ตรงกลาง
เพิ่มเลยเพราะว่าสำรองไว้ให้แอดเสือ
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มีพี่แอนมีแม่บุญถินแมงทับพลู
ไม่หมดแน่เลยอดิศร
ครับผม
ที่เราแกะ
แล้วก็ลงหนักๆตรงนี้ก็ได้
วิ่งโน้นอ่ะวิ่งก้าน่ะ
มานานาเด้อ
เอาหนาๆเลยปุ๋ยเรายังเหลือเยอะ ตอนแรกเรากลัวมันไม่พอไง
ใช่เนาะมันคือมันหลายแปลงเนาะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้ามันไม่ยังไงเดี๋ยวค่อยเพิ่มอีกก็ได้ไม่ยาก
ครับ อันนี้เราก็จะเพิ่มปุ๋ยให้หนักมือขึ้นนะครับ ให้แบบหนาๆขึ้น ตอนแรกเรากลัวไม่พอเพราะพื้นที่เยอะนะครับ เราก็แต่ทั่วนะครับ บอก FC ทางบ้านว่าทั่วไหมทั่วครับ
ไม่เราก็เป็นชาวใจชาวนากัน
แต่ว่า เราเป็นชาวนากันมา
เรารู้อยู่หวานเป็นกันทุกคนนั่นแหละ
ครับผมหลายคนหวานเป็น
แต่คือว่าส่วนผสมที่เขาไม่ได้ลงคือว่าเท้าไม่ค่อยดีไง
ใช่ครับ
แผลเป็นแผลที่
เป็นแผลที่เท้ากันเมื่อช่วงที่ดำอ่ะยังมีหายเลย
ของผมเพิ่งโดนกัดไปวันก่อนนี้ใส่บาทหน้าบ้านแล้ว มดแดงไฟกัด มันกัดแล้วมันคันแล้วมันก็เป็นตุ่มใสๆแล้วมัน
ใช่
แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละพี่ แล้วก็คัน แล้วก็เกาแล้วก็คัน แล้วก็แผลมันก็เลยไม่หาย
แม่ทินล้างครุมาเลย
เขาหวานแล้วเราไปถอนหญ้าไม่ดีบ่เดี๋ยวก็หมด
ปิดเสียง
ไม่นานก็จะหมดแล้ว ถอนหญ้าด้วยเด้อ
เออเดี๋ยวกำลังเนี่ยอัดให้
กำลังถอนหญ้าให้หมดเพราะว่ามันไม่เยอะเท่าไหร่ ถอนหญ้าหน่อย
แม่บุญเย็น อย่าลืมปิดน้ำเด้อ
ปิดน้ำบอก
อย่าลืมปิดน้ำนู่นน่ะที่มันปล่อยไหลๆเยอะ น้ำแปลงหลัง
ได้ทางนู้น
ถ้ากลัวมันหมดก็ปิดเลย
เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกตรงโน้นยังไม่มีน้ำเลย
ให้ระหว่างข้าวกับหญ้าครับ เพราะว่าบางคนถ้าคุมหญ้าไม่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ